สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฟนเก่าดิว อริสราเคลื่อนไหวแล้วโพสต์นี้ชวนสงสัยสื่อถึงใครหรือเปล่าช่วงนี้ดิว อริสราทองบริสุทธิ์ก็กลับมาโลกสดใสเป็นสีชมพูอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวแว่วๆว่าเลิกรากับไฮโซนักแข่งรถเบนซ์เดมอนเจ้าของ #KDKJ แล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆค่ำคืนวันคริสต์มาสอีฟที่ผ่านมานี้เองแต่ไม่รู้ว่าจบกันด้วยดีหรือเปล่าเพราะล่าสุดเบนซ์เดมอนก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมโดยโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าไว้พบกันใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ทนอยู่กับสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง #coming soon และโพสต์อีกครั้งหนึ่งว่าขอบคุณทุกความรักและความห่วงใยนะครับผมสบายดีโอเคทุกอย่างขอบคุณน้องชายของผมทั้ง3คนขอบคุณคุณพ่อและอาจารย์ด้วยครับขอบคุณเพื่อนๆพวกพ้องที่รักและหวังดีเสมอขอบคุณที่รักผม #ครอบครัวสำคัญ #ขอบคุณครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าโพสต์2โพสต์นี้จะสื่อถึงใครหรือเปล่าขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ